บริษัท LPI Rack Range ประเทศไทยจำกัดผู้ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายชั้นวางสินค้าครบวงจร พร้อมบริการติดตั้ง ออกแบบ และให้คำปรึกษาด้านคลังสินค้า จากการศึกษาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างจริงจังและต่อเนื่อง LPI Rack Range จึงกลายเป็นผู้นำที่ให้บริการงานจัดเก็บสินค้าทุกรูปแบบ ตั้งแต่ครุภัณฑ์ห้องสมุด ชั้นเก็บเอกสารสำนักงาน ชั้นวางสินค้าในห้างสรรพสินค้า และชั้นวางสินค้าอุตสาหกรรม รวมถึงการบริการหลังการขาย และให้คำแนะนำด้านการจัดเก็บ และการบริหารคลังสินค้าที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ามาอย่างยาวนาน LPI Rack Range มีทีมงานที่มีประสบการณ์ และฝึกฝนงานอย่างต่อเนื่อง ที่พร้อมเสมอเพื่อ support รองรับทุกความต้องการระบบจัดเก็บของธุรกิจของคุณ